เที่ยวสวนสนบนภูแปก สามแยกผลไม้หวาน สายธารห้วยข้าวมัน อัศจรรย์พระธาตุแตงโม กังหันโตพลังน้ำ อสม.ดีเด่น สาขาการจัดการสุขภาพชุมชน และการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อม กระผม นายนิรุต วงศ์วัฒนโสภณ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 41/1 หมู่ 1 บ้านแก่ง จบการศึกษาอนุปริญญา สาขาคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา สถานภาพสมรส เป็น อสม. ปี 2553 รวมระยะเวลา 12 ปี หลักในการทำงานกับผมยึดหลักการครองตน การครองคน และการครองงาน การครองตน การดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่สมบูรณ์แข็งแรง โดยยึดหลัก 3 อ 2 ส และ 1 ฟ การเข้าวัดทำบุญ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ชอบช่วยงานสังคม การมีครอบครัวที่อบอุ่น และให้การสนับสนุนจิตอาสาเพื่อชุมชน การมีส่วนร่วมในชุมชนอย่างต่อเนื่อง การครองคน เป็นผู้ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย มีส่วนร่วมในการจัดทำประชาคมหมู่บ้าน เป็นแกนนำจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เพื่อนบ้านให้การยอมรับและเชื่อมั่นในตนเอง การครองงาน มีส่วนร่วมในการทำแผนสุขภาพชุมชน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหมู่บ้านผ่านเกณฑ์หมู่บ้านจัดการสุขภาพ มีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์การทำงานในชุมชน ให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงาน 12 ปีกับการทำงานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผมได้ผ่านการอบรมหลักสูตรดังนี้ อบรมพัฒนาศักยภาพ อสม. อบรมการคัดแยกขยะในชุมชน อบรมการป้องกันโรคโควิดและการดูแลตนเอง กิจกรรมในชุมชนมีดังนี้ 1. กิจกรรมรณรงค์ควบคุมโรคไข้เลือดออก กับผมได้กระทำร่วมโดยการประชาสัมพันธ์ โดยการขับรถแห่ประชาสัมพันธ์ การเดินรณรงค์ การร่วมพ่นหมอกควัน และการร่วมแจกทรายอะเบทป้องกันลูกน้ำยุงลาย การเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ กระผมได้ร่วมในการเข้ามอบการช่วยเหลือ และการให้คำปรึกษากับสมาชิกที่กระผมดูแล โดยการพูดให้กำลังใจ และการสอบถามความเป็นอยู่และสุขภาพของผู้สูงอายุ กิจกรรม Big Cleaning Day กระผมได้ร่วมในการเก็บขยะสองข้างทาง การตัดแต่งกิ่งไม้ออกจากแนวถนน การจัดที่ทิ้งขยะของหมู่บ้าน เข้าร่วมอบรมซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ และการส่งต่อผู้ป่วยโควิด ซึ่งกระผมก็มีโอกาสได้ส่งต่อผู้ป่วยโควิด ข้อมูลทั่วไปของบ้านแก่งหมู่ 1 ตำบลร่องจิก อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย จำนวนหลังคาเรือนทั้งหมด 306 หลังคาเรือน มีประชากรทั้งหมด 1,100 คน แยกเป็นชาย 536 คน หญิง 564 คน มีวัดสองแห่ง คือ วัดศรีบุญเรือง และวัดป่าบ้านแก่ง มีโรงเรียนหนึ่งแห่ง คือโรงเรียนบ้านแก่ง มี อสม. ทั้งหมด 24 คน มีเด็กอายุ 0 ถึง 5 ปี จำนวน 60 คน มีผู้สูงอายุจำนวน 214 คน ข้อมูลด้านสุขภาพ ผู้ป่วยเบาหวาน 22 ราย ผู้ป่วยความดัน 91 ราย ผู้ป่วยเบาหวานและความดัน 64 ราย รวมผู้ป่วยเรื้อรัง 177 ราย ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส 22 ราย ผู้ป่วยจิตเวช 3 ราย ปัญหาที่พบในชุมชน ปัญหาด้านสุขภาพ สุขภาพของชาวบ้านเป็นโรคเรื้อรัง โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน และโรคอื่นๆ ที่ส่งผลให้เกิดภาวะเครียด ตามค่าใช้จ่ายในการรักษาตนเองเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายการไปหาหมอ พฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกต้อง ชอบรับประทานอาหารหวานมันเค็ม ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะในหมู่บ้าน ความรู้ในการจัดการขยะของคนในชุมชน ไม่มีมาตรการชุมชน มีการจัดการขยะที่ผิดวิธี การขาดวินัยของคนในหมู่บ้าน ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ขาดการคัดแยกขยะในครัวเรือน ผลงานเด่น โครงการคัดแยกขยะในชุมชน ประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีการคัดแยกขยะทำให้เกิดปัญหาขยะ และก่อให้เกิดโรคต่างๆ เกิดเหตุรำคาญ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องแมลงวัน เรื่องการส่งกลิ่นเหม็นของขยะทำให้เกิดปัญหาในชุมชน ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมเสนอปัญหาและเสนอโครงการ ณ เทศบาลตำบลร่องจิก และโครงการคัดแยกขยะในชุมชน ก็ได้รับการอนุมัติให้ดำเนินโครงการ กิจกรรมการดำเนินโครงการจะมีการอบรมให้ความรู้ประชาชนในการคัดแยกขยะ เช่น ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะอันตราย การดำเนินโครงการจะมีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ครัวเรือนที่เข้าร่วมจะได้รับเตาเผาขยะและถังขยะเปียก ทุกเดือนจะมีการรับซื้อขยะรีไซเคิล ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการจะนำขยะมาขาย ทำให้เกิดธนาคารขยะขึ้นในชุมชน ธนาคารขยะสู่ฌาปนกิจศพในครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการ สรุปโครงการ ประชาชนมีการคัดแยกขยะในครัวเรือน มีรายได้ในลักษณะฌาปนกิจสงเคราะห์ทำให้หมู่บ้านสะอาดขึ้น ปัญหาขยะลดลง โครงการเริ่มแรก ปี 2561 มีสมาชิกทั้งตำบล 600 หลังคาเรือน ปัจจุบันมีสมาชิก 1,127 ครัวเรือน ทั้งตำบล บ้านแก่งเริ่มแรกมีผู้เข้าร่วม 120 ครัวเรือน ปัจจุบันมี 296 ครัวเรือน ถือว่าประสบความสำเร็จ ความภาคภูมิใจในการทำงาน อสม. ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเป็น อสม. จนถึงปัจจุบัน กับผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถทำตามเป้าหมายที่ตนเองตั้งไว้ คือการเห็นรอยยิ้มของสมาชิกในชุมชน อย่างน้อยก็สมาชิกที่กับผมได้เข้าไปคอยดูแล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง แข็งแรง และมีความสุขต่อไป กับผมมีความภาคภูมิใจที่สามารถทำโครงการที่มีประโยชน์ต่อชุมชน โดยเฉพาะโครงการคัดแยกขยะในชุมชนที่เกิดขึ้นจริง และเป็นโครงการที่ประสบผลสำเร็จ รู้สึกภาคภูมิใจและยินดีที่ได้ร่วมงานกับ อสม. คุณหมอที่ รพ.สต. และหน่วยงานทุกหน่วยงาน ที่มีอุดมการณ์เดียวกันคือ การเห็นทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ความสุขที่ได้เป็น อสม. คือการเห็นพี่น้องสมาชิกมีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดจากโรคภัยครับ